เรามา burn เรามา burn โอ้โห เยอะมาก เยอะมาก ว้าวว้าวว้าวฮิวฮิวฮิวทันไหมอ่ะ ทันไหมอ่ะ โอโรจิหายตัวอ่านหนีก่อนครับผม นะ เราโหลด เรารีลง reload เรียบร้อยไปครับ นะปืนนี่มันก็โอเคไงหายตัวก็โดนใช่ไหมล่ะเอาหัวร้อนไปกินก่อนนะยังไม่ถึงระยะอีก สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้นะครับผมจะมา test เจ้าไททันอินทรากันอีกครั้งหนึ่งเย้ หลังจากคลิปก่อนนะครับผมใช้ปืนใหม่ไว้ปืนวัชระกับมหาวัชระครับผม ซึ่งผมว่ามันอาจจะทำผลงานได้ไม่ดีพอครับใน test นี้ ผมก็เลยมาลองใช้เจ้านี้เลยครับผมแพนทากัวแล้วก็กากันทัวครับผม และไม่ใช่แค่ปืนกากันทัวกับแพนตากัวผมผมก็ยังจะใช้ซินเดอร์กับ Grom ด้วยนี่ ใน test นี้ก็ผมจะลองสองอย่างเลยให้ดูว่าเฮ้ยเซตไหนมัน work กว่ากันอ่ะคือผมจะถอดอาวุธจากเจ้าลูชาดอร์เนี่ยมาใส่เจ้าอินทราเลยครับผมเพราะว่าเซตมันเหมือนกันใช่ไหมเลขสองใหญ่หนึ่งอ่ะทั้งซินเดอร์ Grom ครับผมกากันทัวแพนตากัวเนี่ยมาลองดูกันว่าแบบไหนมันจะ work กว่ากันนะ เดี๋ยวคราวหน้าครับผมก็จะลอง ไอ้อะไรนะ ลูกซองล้วนอ่าทั้ง Grom ครับผมแล้วก็อะไรลูกซองเล็กมันคืออะไรนะ นั่นแหละทักอย่างหนึ่ง <laughs> ลูกซองล้วนแล้วก็ปืน Dazzler Lantern ครับผมปืนตาบอดนะใน test หน้าโอเค เดี๋ยว test นี้เราไปดูก่อนครับผมว่าเจ้าเซตไหนเนี่ยระหว่างสองเซตเนี้ยอะไรมันจะ work กว่ากันไปกันเลย อันนี้ก็คือยิงโดนป่ะยิงโดนป่ะ แล้วทำไมมันแบบอ๋อสกายรอสก็ว่าทำไมมันไม่เข้าเลยวะ <laughs> มาครับผม นี่นี่นี่เจอกับโอโรจิเหมือนกันใช้เซตเดียวกันเลย เรียบร้อยไป โอ้ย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  เรียบร้อย มามามา โอ้ย ไม่เอาสาวอ่ะอยากเอาไททันออกมา ใกล้แล้วไททันใกล้แล้วโอ้โห โอเคครับผม อินทราครับใช้ซินเดอร์กับ Grom มันต้องไปโซนไหนดีวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยมันเข้าไหนดี นี่นี่นี่ตรงกลางเลยครับตรงกลางเลยครับไปรีบเดินรีบเดิน อ๋อแล้วเราก็ไป burn มัน อ่า burn burn ร้อยยี่สิบห้าเมตรครับ ปึ๊บก็ให้ครับโอ้ โอ้ยขึ้นไฟดีเหลือเกินอ่ะหัวร้อนไปกิน อ่ะฮิวก่อนครับผม Burn ไป burn เข้าไป เรียบร้อยเฮ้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 ย นี่นี่มุดได้ครับเหมือน นี่เลย เหมือนไอ้เจ้าฮับสดานเลย เรียบร้อยไปอีกตัวหนึ่งครับไปมุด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 ฮิวก่อนครับ ปึ๊บปึ๊บโอเคไปกัน มา มุดออกไปมุดออกไป อ้าว เข้าได้แต่ออกไม่ได้เหรอวะเฮ้ยไม่เอานะ ไม่นะ <laughs> มาดิก็มาดิ เอาหัวร้อนไปกินไป โว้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  โอเคครับเฮ้ยประตูฝั่งนี้ออกได้ว่ะ ประตูฝั่งนี้ออกได้ว่ะ โอเคครับผมเราไปกระดึกกระดึกไปก่อนแล้วกันนะ เอาหัวร้อนไปกิน อ๋อมันต้องเห็นเป้าหมายเหรอ อ๋อมันต้องเอาไปเอาหัวร้อนไปกิน burn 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 โอเคครับปลดเสาก่อน มาโอ้โหโอ้โหนี่แหละนี่แหละ เอเลบัสครับ ว้าวว้าวอุ้ยอุ้ย อี เอ็ม พี ว้าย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 สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วเร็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 วหู อี เอ็ม พี อีกครับผมหลบก่อน ว้าว what มาครับผม เรามา burn เรามา burn โอ้โห เยอะมากเยอะมาก ว้าวว้าวว้าวฮิวฮิวฮิวทันไหมอ่ะทันไหมอ่ะเอาหัวร้อนไปก่อนเอาหัวร้อนไปก่อน ดีก่อนครับผมหายตัวก่อนนะ อืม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 อย่าเปลี่ยนเป้าดิโอ้ย มาเอามาเฮ้ยเปลี่ยนเป้านางไงเปลี่ยนเป้าอีกแล้วอะไรวะ โอ้ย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 หายตัวก่อนครับ รวงยางรวงยาง reflect เขา reflect เว้ย เฮ้ยจะลิงไททัน เออโอเค เฮ้ยมันเปลี่ยนเป้าล็อกไปล็อกมาบ้าบอง เพรเว่นครับผมเฮ้ย นี่อะไรอินทราครับ โอ้โอ้ยบุกเข้ามาขนาดนี้ก็โดนสิครับ ไปจ้าไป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 เสานู้นเสานู้นเสานู้น วู้ฮู้ ชุบ มาแล้วมาแล้ว เอาไปจรวดไฟไปกิน เจอกระเดิกกระเดิกกระเดิกมาครับ โอ้โห Scorpion Scorpion เว้ย Scorpion เว้ยอ่ามาครับโดดหลบสิ โดดอีกโดดอีกโดดอีก อ่าโดนล็อกขาโถ เพราะว่าทำไมโดดไม่ได้บ้าบอ <laughs> โอเคอะไรวะ เรเว่นครับผม ใช้จรวดไฟ ไอ้นี่ตัวอะไรสกายรอด งอ จะไปไหนล่ะแหมมันของมันคู่กันของมันคู่กันอ้าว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  นี่จรวดไฟมันทำสกายรอดบูบาดีมากๆเลยนะ เรียบร้อยครับ อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก ไป อัดเข้าไป เนี่ยมันต้องรอระเบิดเท่านั้นเลยเว้ยมันถึงจะ work เว้ยไอตัวเนี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขามีโล่ครับชาร์จก่อนชาร์จก่อน มา ระเบิดเป็นวงโว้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 ไอ้นี่ไอ้นี่อะไรเนี่ย บีมอสเหรอวายวายวาย โว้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 แหมมันตามมาเนอะ แหมเรียบร้อยเลย อินทราครับผมใช้ Gargantua กับ Pantagruel นะ ปืนแม่เหล็กครับ โอ้ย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 มามามา เอาไปเอาไป จวบจวบครับผมเออไกลๆอย่างนี้ค่อยดูแบบเล่นสบายใจหน่อยเว้ย <laughs> เรียบร้อย ไม่งั้นแบบเล่นยากนะเล่นยากนะ ตัวอะไรเนี่ยนิ่งเชีย ปื๊ดเข้าไป ว้าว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 นี่เขาหายตัวได้เขาหายตัวได้ เขา phase shift หนีได้ครับ อืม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  อ่าอ่าอ่า ปึ๊บเอาเอาหัวร้อนไปกินดิผมมันต้องเห็นเป้าหมายว่ะมันถึงจะหัวร้อนได้นะ เรียบร้อย มามาโอ้ยหนีทันหนีทัน มาครับผมเพราะเนี่ยเออเล่นปืนแบบนี้ก็ก็สบายใจดีเนาะไกลๆว่ะไม่ต้องแบบแบบบูมากลูกซองอะไรต่ออะไรกัน วุ่นวายครับ <laughs> โป๊ะไปเอาหัวร้อนไปกินอือช้าลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าช้ายางช้ายาง โอ้ยหนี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  ลิงก์อยู่ครับผมเห็นไหมเห็นไหมลิงก์อยู่ลิงก์อยู่ มา ว้าเรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับ เฮ้ยใช้ได้เว้ยเฮ้ยปืนนี้ดีเว้ย <laughs> วู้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 ไม่ได้แอมพี่ล็อกพี่มี Phase Shift หืมลงมาเลยเหรอหายตัวก็ไม่รอดนะฮะเธอฮะเอาหัวร้อนไปกินครับ อุ้ย reload กระสุนครับผมเราต้องรีบไปอู้เพ่นก่อนแล้วครับ โว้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 เดี๋ยวดิ หลบก่อนครับ โอเค เรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับ หูยกระสุนโหลดช้าจังเลย แล้วก่อนนะเราต้องแบบ เฮ้ยนู่นนู่นไททันไททันไททันเลย มายังไม่ถึงยังไม่ถึงอุ้ย Phase Shift หนีก่อนครับ ไปดูจวบจวบเลยเรียบร้อย โอโรจิหายตัวอ่านหนีก่อนครับผม นะ เราโหลดเรารีลง reload เรียบร้อยไปครับ นะปืนนี่มันก็โอเคไงหายตัวก็โดนใช่ไหมล่ะเอาหัวร้อนไปกินก่อนนะยังไม่ถึงระยะอีก โอ้โหเต็มเลยใครก็ได้เปล่าอย่างเงี้ย <laughs> โอเคไปครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนหลบฉีกฉีกฉีกออกมาจากไอ้ยันแม่นอุ้ยอุ้ยนี่นี่ตัวอะไรเนี่ยอ๋อ อินทราครับผมใช้ไอ้ อะไรวะแรปเตอร์ใช่ไหมเนี่ย ว้าวว้าว โอ้ย Pantagruel โหลดช้าจังเลยเว้ยแหมมันไม่ทันใจสายลุยเลย <laughs> โว้โว้โว้อ่าครับผม Phase Shift ก่อน reload อีกนิดนึงแหมมีโล่นานนะเราเนี่ยตัวอะไรเนี่ย โอ้เอริสเอริส โว้โว้โว้คิดคิดคิดเอาหัวร้อนไปกินได้ไหมโว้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 หุยไม่ไหวแล้วครับ ต้องหนีแล้วล่ะต้องหนีก่อนต้องหนีก่อน ไม่ได้นะอย่างนี้นะ อ้าวหายตัวหายตัวครับ โอ้ยแหมแหลกอีก มา เฮ้ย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  ไอปองไอปอง โอ้โหแล้วอยู่กับข้างบนนี้เลยนะ มา เอาหัวร้อนไปกิน ว้าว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 อันนี้ก่อนครับผม โอ้โห ไม่ได้การแล้วว่ะปืนเหลืออันเดียวแล้วเหรอเอาสองอันแหมปืนมันเบี้ยวมันยังไม่สมบูรณ์ไง อืดเข้าไปอืดเข้าไปเอาหัวร้อนไปกินครับ เอาหัวร้อนไป โอ้ยเฮ้ยอย่านิ่งดิตกใจ อ่าอ่าโอ้ยชิโม่ไฟเหรอ ว้าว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  เรียบร้อยครับ หนีแล้วครับหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว อันนี้ตัวนี้คิดคิด เพื่อนเคี้ยว <laughs> พูดสักครั้งไม่ได้นะคิดคิดครั้งเดียวพอแล้วคิดคิดนี่จะไม่ใช่แล้ว โว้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 อ่ะหายตัวอีกครับผมฮิวเลือดสิบเปอร์เซ็นต์หน่อยก็ยังดีนะ เฮ้ยไม่ฮิวไม่ขึ้นเลยว่าเลือดเนี่ย เรียบร้อย พอได้ครับได้อยู่นะสนุกนะเล่นดีนะ ลิชครับผม โอ้โหหัวเมงหัวเมงเลยเข้าเมงเลย โอ้ยใช้ลูกซองเว้ยใช้ลูกซองกับมหาวชระ ไปไป มามา เจอปืนกรดเข้าไปครับ อุ้ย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  มาจ้าโพ่นปูด ปูดเข้าไปปูดเข้าไปเรียบร้อยไททันสเลเยอร์กันไป โอเค อู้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 ว่าตกของเราเองโธ่จะมาตกใจ <laughs> กดเองตกใจเองไอ้บ้า <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมันหนีกันแล้วสลับที่กันซะงั้น <laughs> ต่างคนต่าง teleport เข้าไปหากัน หายเลยอ่ะ เฮ้ยไทฟอน เอานี่ก่อนละกันเอาเครปีก่อน อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย ไปไหนจะไปไหนครับ เสร็จพี่นะจ๊ะอย่างเงี้ยเรียบร้อยไป มาครับไทฟอนครับโอ้ยหมด หมด เฮ้ยจริงๆมันต้องมีหกตัวสี่สามสิบหกสิ ไปจ้าพุช พุชอ้าวโดนกาวิตี้ <laughs> โอ้ยช้าเลย โอ้ยพิสมาพิสมา มา เฉียวเฉียวก็ได้โหสามปืนเลย มาอีกสองตัวจะออกไหมฮะ ไอ้มึงจะมาลงมาทำไมอะไรอย่างงี้วะทีละตัวทีละตัวเนี่ยฮะ บ้าบอ <laughs> เรียบร้อยไป อ่าโอเคครับผมกลับมาลงต่อแล้วเอ้ยผมว่า เฮ้ยมันในเจ้าเนี่ยไอเซตเนี้ย Gargantua กับ Pantagruel เนี่ยผมว่ามันทำงานได้ดีเกินคาดเลยนะเออทั้งทั้งที่แต่ผมรู้สึกว่ามันลูกหมดเร็วไหมยิงแล้วรู้สึกว่ามันจะหมดเร็วขึ้นนะ อืม ส่วนสำหรับเจ้าไอ Cinder กับ Grom นะผมว่ามัน มันไอ มันเสร็จปืนไกลว่ะถ้าเกิดมันไม่ใช่อย่างไอลูชาดออ่ะมันกระโดดแบบเข้าไปหาโดยรวดเร็วครับผมไม่มีอะไรหยุดยั้งมันได้ตอนที่มันกระโดดใช่ไหมแต่อันนี้ครับผมแม้ว่าเราจะแบบวิ่งเร็วแต่ว่ามันก็ยังไม่เท่าไม่เร็วเท่ากระโดดไงผมก็เลยคิดว่า ไอ้เซต ไอ้ปืนไฟกับลูกซองเนี่ยผมว่ามันยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ ผมว่าไอ้ตัวนี้มันน่าจะเน้นระยะปืนกลางๆมากกว่าครับผมนี่อย่าง Pantagruel Gargantua อย่างเงี้ยโอเคอ่าหรือถ้าเกิดเป็นแบบ Dazzler Lantern ที่ผมจะ test ในครั้งต่อไปเนี่ยผมก็ว่ามันก็น่าจะโอเคนะผมว่ามันต้องดีกว่าไอ้ปืนไฟลูกซองแน่นอนอ่า นั่นแหละครับผมตามที่เล่นมา ถ้าเกิดเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะครับผมเดี๋ยวคราวหน้าผมจะ test ปืนอื่นๆต่อไป นี่โอเค เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายวู้ฮู้อินทรา